ค่ะกราบสวัสดีท่าน เอฟ ซี ท่านลูกค้าใจดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับ อี พี ห้าสิบขีดหกเจ็ดในวันนี้ค่ะ ช่างรันคะนำเสนออะไรคะ
เอ่อแกะกุออกมาทีละชิ้น
กุช่างรันนี่รู้สึกจะเยอะเกินไปแล้วนะคะ
โอ้มีเยอะโอ้ ผมตั้งผมตั้งไปเยอะ
ไหนคะนี่ใช่ไหมคะมาค่ะ
แกะกุออกมาทีละชิ้น
ดูภาพนิ่งกันก่อนนะคะ
ดูภาพนิ่งก่อน
ภาพนิ่งก่อน ถ่วงเวลาช่างอรันคิดก่อนวันนี้ช่างอรัน ตื่นนอนหรือยังคะน่ะ
เพิ่งตื่น
เล่มนี้เสนอไปแล้วหนึ่งสามห้าหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
Big Bear นะครับ
แล้วช่างอรันก็เลยเอาคู่ small big กับใหญ่ใช่ไหม junior
อ่ามี Junior เป็นอันนี้อะไร Junior Bear
Big Bear Junior
อ่า
เขาเรียก Big Bear Junior
<laughs> Junior Bear เลยง่ายดี
ค่ะ หกพันห้าดิฉันว่าหกพันห้าต้องครึ่งครึ่งของอันนี้แหละ
<laughs> ครึ่งหนึ่ง
อืมใช่ไหมล่ะเล็กกับใหญ่แต่ปกติเล็กกับใหญ่ราคาเท่ากัน
อ่ะ ให้ครึ่ง อ่า
นะคะ มาค่ะช่างอรัน
วันนี้
นำเสนอเลยค่ะ
วันนี้มาเสนอหนึ่งเล่มหนึ่ง
โชว์ค่ะ อ่าเอาเอาเอาลูกก่อนเอา junior ก่อน พ่อไม่มาลูกมาได้ยังไงอ่ะ
เอาก็เอาเอาไงเอาพ่อมันก่อนนะเอาพ่อมันก่อนนะ
ก็ต้องพ่อก่อนสิ อ่ะพ่อก่อน
เอาพ่อมันก่อน
อ่าเป็นเหล็กอะไรนะคะ
อันนี้เหล็ก เค สามห้าสาม
ค่ะ
steel นะครับ
ค่ะ
อ่า
ไม่เป็นสนิม
อะไรต่อนะ
ใบยาว
ใบ
โชว์ก่อนโชว์ก่อนอย่าเพิ่งวัดโชว์อะไรให้เรียบร้อยก่อน
<laughs> โชว์ โชว์แล้ว
อะไรเนี่ยเดี๋ยวหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวข้างหนึ่งเดี๋ยวข้างหนึ่งออกสักข้างช่างอรัน
เอาข้างนี้แหละ อืม เห็นไหม
อ่าบอกความ
เนี่ยเห็นไหมโชว์ก่อนโชว์ก่อน
ทั่วไปก่อนว่า ก็โชว์ไปพูดไปสิว่าด้ามเนี่ยทำจากอะไร
เออ เออ
เหล็กอะไรทรงเขาเรียกเขาเรียกทรงอะไรนะบิ๊กแบร์ใช่ไหม
อืม ไม่
ดิฉันว่าแล้วยังไม่ตื่นงั้นเราไม่ต้องคอนเทนต์กันละพอก่อนไหม
อื
ไม่พอ
ม
ไม่ฉันไม่อยากพอ
Big Bear นะเอาเอาใหม่ วัสดุเหล็ก เค สามห้าสาม Steel นะครับด้ามเขากวางแท้นะฮะ กาดมือเป็น stainless steel นะครับสองชิ้นนี้คือเป็นสแตนเลสนะครับ ไม่ใช่เป็นเหล็ก อ่า ดูนะฮะ ด้ามเป็นเขากวางแท้นะครับเขากวางเม็ดเนื้อเกรด เอ
เป็นด้ามประกบ ฟูแท้งถูกต้องไหมคะ
อ่า
อ่าเนี่ยเดี๋ยวดูประกบเนี่ยมันจะเห็นเหล็กอย่างเงี้ย ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ซึ่งเป็นงานที่ทำยากมาก นะครับ
ก็ไม่ยากได้ไงใส่กาดมือทั้งสองอัน
อ่า
แค่อันเดียวก็เสียเวลาไปครึ่ง้วันละ
เล่มนี ใบมีดยาวอยู่ที่ เก้าจุดแปด นิ้วนะครับ ใบยาวที่ เก้าจุดแปด นิ้ว ใบกว้างเดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นตาแป๊บหนึ่ง
ช่างอะ
จ้าลูก <laughs> ใบกว้างอยู่ที่
สิบเอ็ดไม้
หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม นิ้ว ด้าม ด้ามยาวอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ สัน สันหรือสันที่จริงอ่ะมันเป็นสันหลอกคมหลอกนะครับที่จริงสันมีดจริงๆมันจะอยู่ที่อ้าว ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง zero ห้าจุดแปด นะครับ หมายความว่าสันกระดูกกลางนี้ จะมีความหนาอยู่ที่ ห้าจุดแปด นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
นี่ลดแล้วนะคะ
อันนี้ลดแล้วนะครับ ตัวนี้
ปกติขายอยู่ที่
ตัวนี้อยู่ หมื่นแปดพัน กว่านะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย เพราะว่าผมเคยขายไปเล่มนึง ที่ หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท แต่ตัวนี้ผมเอามาลดราคา หาค่าเทอม <laughs> เอานะฮะ เล่มที่หนึ่งผ่านไป มา
ไม่โชว์ซองเหรอคะ
เอา ซองอ๋อโอเค ซองจะเป็นหนัง ด้านหน้าจะเป็นหนังจระเข้ครับ ด้านหลังเป็นหนังวัวฟอกฝาดหนังแท้นะครับ ตัวนี้เป็นหนังแท้ทั้งหมด อ่า ล็อก
คราวนี้บางท่าน อาจจะไม่ชอบใหญ่ยาว ขาวสูง
อ่า
ชอบแบบ ช็อตช็อตสั้นๆ
เล็กๆ
พกพา
เล็กสั้น
สะดวก
อ่าชอบแบบเล็กสั้นขยันซอย
เล็กสั้นอ่า อ่า มา
อ่า มา
ก็เลยทำ
ก็เลยมาเป็น
มันจะต้องมีแพ็คคู่แหละ
จูเนียร์แบร์
ค่ะ จูเนียร์แบร์
นี่
อืม
เล็กหน่อยนะครับ
อ่าเป็นรุ่นลูก อันนี้รุ่นลูก หมุนไปค่ะ
ได้นะครับ เหมือนกัน แต่จะ
เหมือนเป๊ะ
สั้น
ค่ะ
เหล็ก เค สามห้าสาม steel เหมือนกันนะครับ สแตนเลส กัดมือสแตนเลสนะฮะ ด้ามเขากวาง เฉพาะด้ามเนี่ยเกรด A นะฮะ สั่งมาเนี่ย ราคาสูงมาก แล้วก็หายาก ด้าม ด้ามที่ว่าเขาเนื้อตันๆเนี่ยฮะ ใบอยู่ที่ห้านิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นิ้ว ครับ ด้าม อยู่ที่ห้านิ้ว
ฉันอะไรเป็นไรเนี่ย เอียงไปเอียงมา ดิฉัน
<laughs> ก็ตามไปใช่ไหมคะ
จับ
ก็ตามไปตามไปตามไป
ตามนั่นไม่ใช่ภาพมันดิ้น
อ๋อถ้ามันดิ้นแต่มันนะคนดิ้นด้วย
มันจะเบลอ
เอ่อ พร้อม ตัวนี้เป็นซองหนัง หนังวัว ฮะ ตัวนี้ไม่ได้บุด้านหน้าเป็นจระเข้นะครับ ตัวนี้เป็นหนังวัวแท้ทั้งหมด นะฮะ
ราคาค่ะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทเอางี้เลยลดแล้วพอ
ลดแล้วนะคะ ค่ะ โอเค
ที่จริงมันอยู่ที่ หมื่นสองพัน ตัวนี้นะ
ค่ะค่ะ
จะอยู่ที่ หมื่นสองพัน ครึ่งเลยครับตอนนี้ผมลดให้ครึ่งนึง
ใช่เพราะว่าราคาจะต้องเท่ากับเล่มใหญ่นั่นแหละ เพราะเวลาทำก็เท่ากัน ใช่ไหมคะ
เวลาทำขนาด เวลาทำอนุคุณภาพอะไรทำเท่ากันหมด
ใช่ เท่ากับเล่มใหญ่
ครับ
ดังนั้นบางท่านถามว่าทำไมเล่มเล็กแพงกว่าเล่มใหญ่อะไร
เออ
เล่มเยอะ เล่มเล็กนั่นแหละทำยากกว่าเล่มใหญ่ด้วยซ้ำนะคะ
อ่ะโอเค
ถ้าสนใจแพ็คคู่ลดอีกไหมคะ
ยังไงต่อ ถ้าสนใจคู่นี้เหรอ
ลดไปเล่มละห้าร้อย
ผมลดให้อีก
อ่าลดไปเล่มละห้าร้อยเป็นถ้วนๆไปเลย
อ่ะ อ่าอ่าอ่า
นะคะถ้าถ้าซื้อคู่นะคะ
ถ้าซื้อคู่พวงลดลดไปอีกหนึ่งพันเอางี้
ค่ะ ได้ ค่ะโอเค
ให้ลดให้หนึ่งพัน
ค่ะ
ซื้อคู่นะ
ค่ะ
ครับ
โอเคแล้วดิฉันเห็นเล่มเล็กนะอีกเล่มหนึ่งอะค่ะน่าขายไหมคะ
ครับผมเล่มนี้
เอาวางก่อน
ขายเดี๋ยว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 เก็บ
วางก่อนช่างอรัญใส่ซองวางก่อน
แล้วทำนี้ขายดีอ่ะ
ขาดแล้วเอา เอาเล่มนี้มา เล่มนี้ เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า Steel นะครับต้านสนิมปลอดสนิมเลยนะครับ แล้วด้ามก็เป็นเขากวางกาดก็ตสแตนเลสนะครับ วัสดุ เขากวางก็เป็นเขากวางเกต เนื้อตันๆเลยนะฮะไม่มีกลวง ใบ ใบมีดตัวนี้จะยาวอยู่ที่ สามจุดหก นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ แปด หุนนะฮะแปดหุน สัน ตัวนี้สันอยู่ที่ห้ามิลนะครับห้ามิลไล่เรียวปลายนะครับด้าม full tang ห้าม ด้ามอยู่ที่ สี่นิ้ว ครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้นะครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ครับพร้อมซอง หนังด้านหน้าเป็นบุหนังจระเข้นะครับด้านหลังเป็นหนังวัวแท้ฟอกฝาด ท่านไหนสนใจทักมาโทรมาก่อนนะครับ โทรมาได้เลย เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์
โอเค
add ไลน์ให้นะครับ
เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์เบอร์เดียวกันค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ท่านไหนสนใจของบนโต๊ะก็แคปหน้าจอส่งรูปมาก่อนว่าสนใจตัวตัวไหน
ขนาดไม่เสร็จนี่ก็แคปเหรอคะ
อันอันไหนไม่เสร็จก็แคปได้ว่าชอบเออชอบเล่มนี้ทรงนี้นะเอาไปทำให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะ คงไม่ชอบละค่ะดูทรงสิคะ
<laughs> แหม
<laughs> ดูทำเข้าช่างอรัญ
อันนี้ อันนี้เป็นงานสั่งลูกค้ายังไม่ได้เสร็จเลยงานสั่งมายังไม่เสร็จทั้งนั้น
ค่ะ นะคะ
อ่าชอบอันไหนก็ทักมาได้อันนี้เล่มแค่ไม่กี่ร้อยสี่ห้าร้อยก็ทักได้ครับ
โอเค ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะขายหมดแล้วค่ะค่ะค่ะ
ขายหมด ขายหมดขายหมด
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็
เช่นเคยค่ะอย่าลืมกดอะไรนะคะน้องหลิว
เช่นเคยนะครับอย่าลืม
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะคะ
ทำไงด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ